เรื่อง clean น่ะ ไว้ใจป้า หรือจะหุ้น green หรือรีไซเคิลแบบ อี เอส จี ป้าก็กวาดมาหมดแล้ว ไว้ชั่งโลขาย แต่เรื่องเกษียณของป้าล่ะ ป้าจะไว้ใจใคร หรือจะเชื่อเต้าหนุ่มที่มาจีบช่วงนี้ดีนะ
ช้าก่อนครับป้า เงินใช้ยามเกษียณต้องวางแผนดีๆ เผลอๆมีลดหย่อนภาษีด้วย แต่อย่าเพิ่งไปเชื่อเต้าหนุ่มนะครับ มาหาความรู้การเงินการลงทุนติดตัวไว้ดีกว่าครับ กลตมีตัวช่วยดีๆ ที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงความรู้การเงินได้ง่ายๆ ผ่าน SEC E-Learning เรียนฟรีใช้ได้จริง กับ แปด บทเรียนทักษะการเงินที่ต้องมี สำหรับป้าต้อง สี่ เรื่องนี้เลย วางแผนเกษียณเป็น ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งบรรลุเป้าหมายไว รู้จักแหล่งเงินออมที่ใช่สำหรับเรา จับผิดกลโกงเป็น รู้ทันภัยการเงินและหลอกลงทุน กระตุกต่อมเอ๊ะจากสัญญาณเตือนภัย ปกป้องตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ วางแผนประกันเป็น ความคุ้มครองที่มีมากมายหลายแผน จะเลือกยังไงให้ตอบโจทย์ตัวเอง คอร์สนี้เคลียร์ชัดพลาดไม่ได้ วางแผนภาษีเป็น คำนวณภาษีเองได้ รู้ทางเลือกการลดหย่อน เพื่อวางแผนภาษีอย่างถูกกฎหมาย แถมด้วยเกล็ดความรู้เรื่องภาษีอีกเพียบ และนี่เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งของบทเรียน SEC E-Learning เรียนจบแต่ละบทเรียนรับวุฒิบัตรจากกลตและถ้าเรียนครบ แปด บทเรียน รับวุฒิบัตรพิเศษอีกใบ ใครก็เรียนได้ง่ายๆ ไม่ยากเลย เริ่มเรียนรู้การเงินการลงทุนกับกลตโดยตรง ปลอดภัยได้ความรู้จริง ไม่ตกเป็นเหยื่อเพจปลอมที่หลอกลวงสอนลงทุนนะครับ SEC E-Learning สร้างชีวิตทางการเงินที่ดีในอนาคต เรียนฟรี
สแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนเรียนได้นะครับ